มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานออก สี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง ครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี สัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันพฤหัส เมื่อวันศุกร์ก็สวยงามมากนะครับ วันพฤหัสแตกสามตัว วันศุกร์ก็แตกสามตัวต่ออีก เจาะเด้งบนล่างนะครับ เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้วางต่อเมื่อวันเสาร์นะครับ แต่ถ้าวางวันเสาร์ ไม่มาแน่นะครับ เพราะที่ผมรันไปมันหลุดครับนะฮะก็ยังดีครับถือว่าพักผ่อนไปนะครับ ทุกครั้งที่แตกสามตัวเด้งบนล่างก็จะมียอดโอนเข้ามาครับ ผมขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ครับ บางท่าน ได้แล้วไปทำบุญก็ยัง มีส่วนร่วมคือให้ผมมีส่วนร่วมนะครับ ก็คือทำบุญเผื่อผมด้วยก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้เหมือนกันครับ ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี มาเริ่มกันครับ สัปดาห์รอบแรกของสัปดาห์ว่าจะเป็นเช่นไรครับ โดยสูตรที่จับได้คือ ศูนย์ครับ แล้วก็มัดเก้าไปนะครับในสูตรศูนย์ครับ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า นะครับ มัดเก้าเข้าไปต่อครับ ก็มัดเก้าเพื่อเล่นสามตัวเนาะอยากแตกตรงก็เล่นสามกลับหรือหกกลับนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ